สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะ ท่านผู้ฟังคะวันนี้เกิดมีเรื่องที่น่าสนใจมากๆอีกเรื่องนึงนะคะที่อยากจะเอามาแบ่งปันกันนะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ของผู้สูงอายุในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะซึ่งก็ได้ไปเจอบทความมาเนี้ยนะคะที่เขามีการรวบรวมไว้ แล้วก็นำมาเผยแพร่นะคะโดยที่ผู้รวบรวมเนี่ยก็คือทางมูลนิธิ สถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทยนะก็มีการรวบรวมมาแล้วก็เผยแพร่กันเมื่อปี 2564 นะก็ไม่นานมานี้เองซึ่งข้อมูลก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะแต่ก็ไม่น่าจะมากนักนะคะ เรามาเริ่มดูกันก่อนนะคะว่า เวลาที่เราพูดถึงผู้สูงอายุเนาะหรือผู้สูงวัยเนี่ย เราก็จะทราบกันว่าก็จะมีการแบ่งตาม อายุนะคะโดยส่วนใหญ่เราก็รู้กันว่าคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเข้าสู่วัยสูงอายุแล้วนะแต่ในปัจจุบันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะในบางประเทศเนี่ยเขาก็ใช้อายุ 65 ปีเป็นเกณฑ์ในการที่จะนับว่าเป็นผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ท่านผู้ฟังทราบไหมคะว่าในกลุ่มผู้สูงอายุเองเนี่ยเขาก็มีการแบ่งย่อยออกไปอีกเป็น3กลุ่มย่อยนะคะ โดยที่กลุ่มย่อยเขาก็จะแบ่งออกเป็นผู้สูงอายุวัยต้นวัยกลางวัยปลายนะอันนี้ก็จะได้เห็นชัดขึ้นนะผู้สูงอายุวัยต้นเนี่ยก็คือวัย 60 ถึง 69 ปีนะผู้สูงอายุวัยกลางเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นคนที่อายุ 70 ถึง 79 ปีนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุวัยปลายนะก็ หมายถึงผู้ที่มีอายุ 80 ปีขึ้นไปนะคะ จากที่เขามีการเผยแพร่สำรวจประชากรเราพูดถึงประชากรโลกก่อนนะคะประชากรในโลกของเราเนี่ยในปี 2021 เนี่ย เขามีการสำรวจกันไว้ว่าประชากรรวมของโลกแล้วเนี่ยมีอยู่ 7,875 ล้านคนนะคะโดยที่ในจำนวนนี้เนี่ยมีกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ย ถึง 1,082 ล้านคนนะคิดเป็นร้อยละ 14 ของประชากรทั้งหมดนะแล้วในกลุ่มนี้ค่ะถ้าเกิดมองถึงผู้สูงอายุวัยปลายที่มีอายุ 80 ปีขึ้นไปนะก็จะมีอยู่ประมาณ 150 ล้านคนนะคะประเทศที่เขาสำรวจว่ามีอัตราผู้สูงอายุสูงที่สุดใน3อันดับแรกนะคะก็หนีไม่พ้นประเทศ ที่1เลยก็คือญี่ปุ่นนะมีผู้สูงอายุถึงร้อยละ 35 ในปัจจุบันนะแล้วก็ตามมาด้วยประเทศอิตาลีนะคะมีผู้สูงอายุร้อยละ 30แล้วก็ประเทศโปรตุเกสนะคะมีผู้สูงอายุร้อยละ 30 เช่นกัน ถ้าดูข้อมูลที่แคบลงมานิดนึงในกลุ่มประเทศอาเซียน7ประเทศของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีประเทศที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วคือมีอัตราผู้สูงอายุเกินร้อยละ 10ของประชากรทั้งหมดนะประเทศแรกเลยที่มีผู้สูงอายุมากที่สุดก็คือสิงคโปร์นะคะมีผู้สูงอายุอยู่ที่ร้อยละ 22ซึ่งสิงคโปร์เนี่ยก็เป็นประเทศในกลุ่มอาเซียนที่มีประชากรน้อยที่สุดนะคะก็แน่นอนว่าเขาก็จะมีประชากรสูงอายุมาก ด้วยนะเพราะว่าจำนวนประชากรมันน้อยทีนี้ประเทศที่รองลงมาเป็นอันดับ2ก็ไม่พ้นประเทศเราละค่ะนะคะประเทศไทยมีผู้สูงอายุอยู่19%นะคะตามมาด้วยเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซีย เมียนมาแล้วก็บรูไนนะคะทีนี้เราเข้ามาดูในตัวเลขประชากรไทยของเราแบบเจาะลึกเลยนะคะของปี 2564 นะคะที่เขามีการสำรวจมา ในปีนั้นเนี่ยประชากรไทยมีอยู่ 66.7 ล้านคนนะซึ่ง 66.7 เนี่ยก็จะแบ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะผู้ชายเนี่ยจะมีจำนวนน้อยกว่าผู้หญิงในประมาณ 32.2 ล้านคนในขณะที่ผู้หญิงมีจำนวน 34.5 คือถ้าเทียบเป็นร้อยละก็คือมีในผู้หญิง100คนจะมีผู้ชายอยู่93คนนะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าให้แบ่งเป็น กลุ่มของผู้สูงอายุในบ้านเราในปัจจุบันนะเขาก็จะแบ่งออกเป็นได้ว่า ในประชากรทั้งหมดเนี่ยนะคะของประเทศเราเนี่ย 66.7 ล้านคนเนี่ย มีประชากรที่อายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ 12.5 ล้านคนนะคะ ซึ่งใน 12.5 ล้านคนเนี่ยก็แบ่งเป็นถ้าเกิดเราจะแบ่งเป็นเพศหญิงกับเพศชายนะคะก็ จะมีเพศชายอยู่ 5.3 ล้านคนในขณะที่มีเพศหญิง 7.2 ล้านคนอันนี้ก็แสดงให้เห็นชัดๆนะคะว่าผู้หญิงจะมีแนวโน้มที่มีอายุยืนกว่าผู้ชายนะคะ แล้วทีนี้เขาก็มีการคำนวณถึงอายุเฉลี่ยด้วยนะอายุเฉลี่ยของ ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยก็แตกต่างกันเหมือนกันนะอย่างในกรณีของ ผู้ชายเนี่ยค่ะเขาจะคำนวณว่าชายไทยเนี่ยจะมีอายุเฉลี่ยประมาณ 73.5 ปีนะคะก็คือ 73 ปีประมาณนั้นนะคะแล้วก็ผู้หญิงจะมีอายุเฉลี่ยประมาณ 80 ปีนะคะก็ผู้หญิงก็จะอายุยืนกว่าผู้ชายเล็กน้อยนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเสมอไปทุกคนนะคะก็อันนี้เป็นข้อมูลสถิติที่เขารวบรวมมา ในจำนวนประชากรไทยทั้งหมดเลยนะ 66.7 ล้านคนเนี่ยเขาก็แบ่งเป็นช่วงอายุนะคะคือถ้าเรามองเป็นช่วงอายุเนี่ยเราจะเห็นภาพได้ชัดเลยว่า ในสังคมไทยเราปัจจุบันเนี่ยมีคนกลุ่มไหนมากที่สุดนะคะเขาก็จะแบ่งออกมาว่ากลุ่มคนที่เป็นกลุ่มวัยเด็กนะคะอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง 14 ปีเนี่ยจะมีอยู่ 11.1 ล้านคนหรือประมาณ 16% นะคะในขณะที่กลุ่มที่มากที่สุดเลยก็คือกลุ่มคนหนุ่มสาวนะคะที่อายุ 15-59 ปีเนี่ยก่อนเกษียณเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 43 ล้านคนหรือประมาณ 65% ในขณะที่ผู้สูงอายุในปัจจุบันเนี่ยนะคะ มีอยู่ 12.5 ล้านคนหรือคิดเป็นประมาณ 19% ของประชากรไทยทั้งหมดนะคะซึ่งเขาคาดว่าที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือว่าเขาคาดว่าในอีก 20 ปีข้างหน้านะผู้สูงอายุไทยจะเพิ่มจาก 12.5 ล้านคนในปี 2564 ที่เขาสำรวจมาเนี่ยนะคะ เป็น 20.5 ล้านคนในปี 2583 คืออีก 20 ปีข้างหน้าหรือจริงๆก็ไม่ถึง 20 ปีแล้วนะคะตอนนี้ถือคิดเป็นจำนวน ร้อยละ 31 ของประชากรทั้งหมด ซึ่งถ้านึกภาพตรงนี้ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ทางรัฐบาลก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะคะว่าจำนวนประชากรที่เป็นวัยผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นรัฐบาลจะดูแลได้ยังไงนะคะถ้าเราย้อนกลับไปดูในสถิติข้อมูลประชากรของประเทศไทยก็มีเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะก็คือถ้าเกิดเขาย้อนกลับไปดูในช่วงประมาณปี 2510 กว่าๆเนี่ยนะคะตอนนั้นมี ประเทศไทยมีประชากรอยู่ประมาณ 34.4 ล้านคนซึ่ง จำนวนประชากรส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเด็กนะคะถึง 45% มีวัยกลางวัยผู้ใหญ่เนี่ย15 ถึง 59 ปีนี้อยู่ที่ 50% ในขณะที่มีวัยสูงอายุอยู่แค่ 1.7% ถ้าใครจำได้ในเวลาที่เขาแบ่งประชากรออกเป็นเจเนอเรชันต่างๆเนี่ย เราจะได้ยินคำว่า Baby Boom นะช่วง Baby Boom ก็คือคนที่อยู่ในยุคประมาณ 2480 2490 ประมาณนี้นะซึ่งเป็นช่วงที่เด็กเกิดเยอะมากเลยนะคะรวมถึงในช่วงปี 2500 2510 2515 อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีเด็กเกิดจำนวนค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานั้นเนี่ย ก็จะมีจำนวนประชากรที่เป็นเด็กแล้วก็เป็นวัยทำงานเนี่ยสูงมากเลยนะเราก็มีผู้สูงอายุน้อยเพราะว่าสมัยก่อนการแพทย์ก็อาจจะไม่ได้ทันสมัยคนก็จะมีอายุไม่ค่อยยืนเท่าไหร่ก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเสียชีวิตไป ทีนี้พอเขาอีก 20 ปีถัดไปนะพอปี 2533 เนี่ยเขาก็มีการทำสำรวจประชากรอีกรอบหนึ่งเขาก็จะเห็นว่าประชากรไทยเนี่ยเพิ่มจาก 34 ล้านคนมาเป็น 54 ล้านคนเพิ่มมาอีก 20 ล้านคนเลยนะคะซึ่งใน 20 ล้านคนที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยโดยรวมแล้ว 54.5 ล้านคนทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเด็กนะคะ29.2 ก็ 30% นั่นแหละแล้วก็จะมีกลุ่มคนทำงานประมาณ 64% ในขณะที่ผู้สูงอายุก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 4 ล้านคนนะคะซึ่งก็ไม่เยอะมากนะทีนี้พอมาถึงเนี่ยที่สำรวจล่าสุดที่เขามีการเผยแพร่กันเนี่ยจากประชากร 54.5 ล้านคนเนี่ยเพิ่มประชากรไทยเพิ่มมาเป็น 66.7 ในปี 64 เนี่ย จะเห็นว่าสถิติการเพิ่มน้อยลงไปเพราะว่าอะไรคะเพราะอัตราการเกิดของเด็กน้อยลงนะคะสัดส่วนของเด็กในปี 2564 เนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ 16% ลดลงจาก 30% เหลือแค่ 16% เองนะคะแล้วก็กลุ่มคนทำงานเนี่ยก็ คงที่อยู่นะคะประมาณ 64% ในขณะที่ผู้สูงอายุค่ะกลับเพิ่มขึ้นเป็น 12.5 ล้านคนหรือ 19% นะคะที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือถ้าเรามองไปอีก 20 ปีข้างหน้านะ ตัวเลขประชากรไทยทั้งหมดกลับลดลงนะคะ เขาประมาณการว่าจาก 66.7 ล้านคนเนี่ยในอีก 20 ปีข้างหน้าตัวเลขประชากรไทยจะลดลงเหลือ 65.4 ล้านคนเอากลายเป็นว่าตัวเลขประชากรติดลบนะคะในขณะที่จำนวนกลุ่มเด็กนะคะที่เกิดเนี่ย แรกเกิดถึง 14 ปีก็ลดลงไปอีกนะคะเหลือ 8.4 ล้านคนหรือแค่ 12% กลุ่มคนทำงานก็ลดลงอีกค่ะจาก 65 เหลือ 55% นะคะในขณะที่กลุ่มคนที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นจาก 12.5 ล้านคนเป็น 20.5 ล้านคนนะซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขที่เขาคาดการณ์นะซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ย เราจะเห็นว่าประชากรไทยเนี่ยกลายเป็นว่ากลุ่มที่เป็นที่สองรองจากกลุ่มคนทำงานก็คือผู้สูงอายุนั่นเองนะคะอย่างปี 2564 นะคะมีการสำรวจมาบอกว่าจำนวนเด็กที่เกิดใหม่เนาะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีเด็กเกิดใหม่อยู่ ปีละไม่ต่ำกว่าล้านคนในปี 64 ค่ะเด็กเกิดใหม่ลดเหลือลงแค่ 540,000 กว่าคนเท่านั้นเองนะคะแล้วก็มองว่าในอีกอนาคตอันไม่ไกลนี้นะคะจำนวนเด็กที่เกิดก็จะลดลงเรื่อยๆลองสังเกตนะคะว่า คนหนุ่มสาวสมัยนี้เนาะแต่งงานแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะมีลูกกันนะคะก็จะ ทำให้ประชากรเด็กนี่ก็ลดลงต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย แล้วที่น่าเป็นกังวลมากไปกว่านั้นนะคะเขามีการ คาดการณ์ด้วยนะคะถ้าอีก50ปีข้างหน้าเนาะอีก50ปีข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าประชากรไทยเราเนี่ยค่ะจะยิ่งลดน้อยลงไปอีกเนาะ จะเหลืออยู่ที่ประมาณ52ล้านคนนะโดยที่มีสัดส่วนของ วัยเด็กเนี่ย เหลือแค่ประมาณ10%ของประชากรทั้งประเทศเลยแล้วก็กลุ่มคนวัยทำงานค่ะลดลงจาก64%เหลือ47%แต่กลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุค่ะกลับเพิ่มขึ้นนะคะเป็น จาก18% 19% เนี่ยนะคะเป็น42%เลยนะในปี อีก50ปีข้างหน้าก็ประมาณ2ปี 2615 ซึ่งเราที่ฟังอยู่ณตอนนี้ก็คงอยู่ไม่ถึงกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือจำนวนประชากรของไทยลดลงไปเรื่อยๆแล้วก็ที่ น่ากังวลไปมากกว่านั้นอีกก็คือเขามองไปถึงอีก100ปีข้างหน้าเลยนะคะอีก100ปีข้างหน้าคือเอาเป็นว่าประมาณปี 2667 เนี่ยนะคะประชากรไทยเราค่ะจะลด จำนวนลงนะคะเหลือแค่28ล้านคนนะท่านฟังลองนึกภาพในใจว่าณตอนนี้เราอยู่กันที่66ล้านคนนะถ้าประเทศไทยเหลือประชากร28ล้านคนในอีก100ปีข้างหน้านี่เราจะอยู่กันยังไงนะแล้วใน28ล้านคนเนี่ยเขาบอกว่าจะเหลือ ประชากรวัยเด็กเพียง8%เท่านั้นนะวัยทำงานก็ประมาณ44%แต่ว่า จำนวนประชากรที่มากที่สุดก็จะกลายเป็นวัยสูงอายุนะคะจะเพิ่มเป็น67%เลยนะคะ อันนี้แบบถ้านึกภาพตามแล้วถ้ามันเป็นจริงตามนั้นเนี่ย คิดว่าโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจโครงสร้างของระบบสังคมต่างๆในบ้านเมืองเราก็คงจะต้องเปลี่ยนแปลงไปมากๆเลยนะคนก็ต้องให้ความสนใจกับ ในเรื่องของ การใช้ชีวิตเนี่ยความเป็นอยู่ กับผู้สูงอายุผู้สูงวัยมากกว่ากลุ่มเด็กแล้วนะเราก็ลองนึกภาพว่าถ้าเราเดินไปไหนก็แล้วแต่เนี่ย ใน100คนเนี่ยนะคะที่ง่ายๆเนาะ50คนจะเป็นคนที่อายุ60ปีขึ้นไปเวลาเราเดินไปเนี่ย คือ สังคมมันจะเป็นยังไงเนาะเรายังนึกภาพไม่ออกเลย ตอนนั้นนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยประเทศเดียวนะคือทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะมีแนวโน้มที่จะ มีจำนวนของผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะคะมันอยู่ที่ว่าแต่ละประเทศนะคะจะมีการ ปรับตัวหรือมีการวางแผนในการที่จะรองรับจำนวนประชากรผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้น ได้อย่างไรในแต่ละปีนะคะซึ่ง ถ้าเรามาดูความพร้อมของบ้านเราเองนะเราไม่ต้องไปดูถึงใครอื่นนะอย่างบ้านเราเองเนี่ย ทางรัฐบาลเองเขาก็มีแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมรองรับ อัตราการเพิ่มขึ้นของผู้สูงอายุนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดเตรียม สถานที่ให้ความอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับผู้สูงอายุนะอย่างเช่นสถานที่ สาธารณะต่างๆนะโรงพยาบาลหรือ รถ การจราจรยานพาหนะต่างๆก็มีการเตรียมให้บริการผู้สูงอายุมากขึ้นแต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ทางรัฐบาลจะสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุได้มากเพียงพอหรือเปล่าเนี่ยอย่างตัวเลขที่เขามีการสำรวจมาเพิ่มเติมนะคะก็คืออย่างกรณีของ ในเมื่อณตอนนี้นะเรามองว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเรามากเลยไม่ต้องพูดถึงเด็กในวัย รุ่นหรือวัยหนุ่มสาวนะที่ณตอนนี้เราก็ดำรงชีวิตกันอยู่ด้วยการใช้เทคโนโลยีนะไม่มีใครไม่มีโทรศัพท์มือถือนะอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ แล้วในกลุ่มผู้สูงอายุล่ะเขามีความสามารถในการเข้าถึงเทคโนโลยีมากแค่ไหนนะเราก็มีการทางรัฐบาลเขาก็มีการสำรวจกันนะจากข้อมูลตรงนี้เหมือนกันว่าเขามีการสำรวจกันว่า เชื่อไหมคะว่ากว่าครึ่งหนึ่งของผู้สูงอายุไทยเนี่ย ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้อาจจะไม่ได้ใช้อาจจะเป็นเพราะไม่มีหรือว่าใช้ไม่ได้ก็ได้นะซึ่ง เขาก็มีการสำรวจกันนะผู้สูงอายุที่ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย เหตุผลแรกๆนะเหตุผลแรกเลยสุดเลยคือประมาณ 42% ของคนที่ตอบแบบสอบถามนะเขาบอกว่าผู้สูงอายุที่ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเพราะว่าไม่รู้ว่าจะใช้งานยังไง คือใช้งานไม่เป็นนะรองลงมาที่เขาไม่ใช้เขาก็ให้เหตุผลว่าเพราะมันยุ่งยากซับซ้อนดูแล้วไม่เข้าใจนะคะแล้วก็ อันดับ3ก็คือปฏิเสธการใช้งาน อันดับ4ก็คือไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอุปกรณ์ก็แปลว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้ แล้วสุดท้ายก็คือไม่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอันนี้อาจจะเป็นผู้สูงอายุที่อาจจะมีอายุมากแล้วอาจจะมีปัญหาเรื่อง สายตาเรื่องความเจ็บป่วยหรืออยู่พื้นที่ห่างไกล จากข้อมูลตรงนี้เองค่ะคือเรื่องที่คิดว่าเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราแล้วเนี่ยจากผลการสำรวจเมื่อปี64นะก็คือจะเห็นว่าจริงๆแล้วผู้สูงอายุไทยของเราก็ไม่ได้ สามารถที่จะมีความเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆที่เขาใช้กันในโลกปัจจุบัน มากนักนะคะซึ่งอันนี้ก็ส่งผลอะไรนะส่งผลให้ ผู้สูงอายุอาจจะมีการถูกหลอกลวงได้จาก มิจฉาชีพต่างๆซึ่งเราก็เห็นข่าวกันอยู่บ่อยๆในปัจจุบันเนาะว่าผู้สูงอายุที่อาจจะ เข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆแต่ว่าไม่รู้ไม่มีความรู้ไม่มีความถนัด ในการที่จะใช้ก็จะถูกหลอกได้ง่ายนะคะแม้กระทั่ง รัฐบาลเองนะที่เขาพยายามที่จะคิดแอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะให้บริการกับประชาชนได้สะดวกมากขึ้นนะเราจะเคยได้ยินเช่น แอปเป๋าตังนะของทางรัฐบาลที่เดี๋ยวก็จะมีการช่วยเหลือเยียวยากันแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการ ให้เงินดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยนะคือเขาคิดกันไหมว่าผู้สูงอายุเนี่ย จะใช้เป็นไหมนะคะหรือแอปหมอชนะนะคะที่มีการคิดค้นขึ้นมาเพื่อที่จะ มาช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาตอนที่โควิด -19 ระบาดนะหรือแอปไทยชนะนะที่ก็มีการ คิดค้นขึ้นมาเพื่อจะให้ผู้สูงอายุสะดวกในการที่จะเข้าไป ใช้บริการในสถานที่สาธารณะต่างๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่รณรงค์ให้ใช้กันมากเลยนะก็คือแอปหมอพร้อมนะที่เขาบอกว่าจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุในการที่จะเข้าไปใช้บริการตามโรงพยาบาลต่างๆของรัฐ เนี่ยค่ะอย่างแอปพลิเคชันต่างๆเหล่านี้ ผู้สูงอายุ จำนวนเท่าไหร่ที่ใช้ได้นะคะที่สามารถที่จะเข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆเหล่านั้นนะแล้วก็มีการสำรวจกันอย่างกรณีของแอปหมอพร้อมอย่างเงี้ยค่ะ ผู้สูงอายุ ที่ตอบแบบสอบถามมานะอันนี้เป็นข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติเลยนะเขาบอกว่าผู้สูงอายุจำนวนถึง 24% นะ ไม่รู้จักหมอพร้อมไม่รู้จักว่าแอปหมอพร้อมคืออะไร 7.5% ไม่ได้ลงทะเบียนเนื่องจากมีปัญหาในการลงทะเบียนอาจจะลงทะเบียนไม่เป็นลงทะเบียนไม่ได้นะ แล้วก็ 6.3% ก็คือว่า ไม่ต้องการลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ที่ลงทะเบียนแล้วนี่มีอยู่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองซึ่งอันนี้ก็แสดงให้เห็นชัดๆนะว่าจริงๆเทคโนโลยีต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็ อาจจะยัง ไม่เหมาะสมหรือผู้สูงวัยผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะไม่พร้อมที่จะลง ทะเบียนหรือใช้เพราะว่าผู้สูงอายุก็จะตอบมาว่าที่ไม่ต้องการลงทะเบียนเพราะอะไรเขาก็มีการถามต่อนะก็บอกว่าเพราะว่ามันยุ่งยากซับซ้อน เพราะว่า ฉีดวัคซีนผ่านช่องทางอื่นแล้วหรือแบบไม่จำเป็นต้องใช้มีญาติพาไปหาหมออย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ก็เชื่อว่ามีผู้สูงอายุอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เป็นผู้ช่ำชองในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีแอปพลิเคชันต่างๆนะเราก็จะเห็นกันอยู่เรื่อยๆนะผู้สูงอายุที่ใช้ แอปพลิเคชันมากๆเลยนะคะที่เป็นที่ท็อปฮิตนิยมกันเลยก็คือ LINE Facebook นะอันนี้เราจะเห็นว่าผู้สูงอายุกลุ่มหนึ่งเลยก็เป็นใช้กันอย่าง สนุกสนานเลยนะคะใช้กันทุกวันเลยทักทายเพื่อนฝูงนะอันนี้จากการสำรวจได้มีถึง 94.4% นะคะแล้วนอกจากนั้นนอกจาก LINE กับ Facebook แล้วนะผู้สูงอายุก็ยังมีการใช้ แอปพลิเคชันเพื่อความบันเทิงต่างๆด้วยนะคะเช่นมีไปดู YouTube นะคะไปดู TikTok นะไปดู TikTok ซึ่งกำลังฮิตอยู่มากตอนนี้นะคะกับทุกวัยเลยทุกกลุ่มเลยแล้วก็ดู Netflix นะดูโทรทัศน์ดูภาพยนตร์ ต่างๆเนี่ยก็ดูทาง Netflix หรือ บางคนก็มีความช่ำชองในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันเพื่อทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆนะเช่นแอปเป๋าตังหรือแอปของธนาคารต่างๆซึ่งอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เมื่อกี้ก็บอกว่า อาจจะทำให้ผู้สูงอายุ เกิดอันตรายได้ในกรณีของการใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้เราไม่ได้รู้ข้อมูลลึกซึ้งแล้วอาจจะมิจฉาชีพหลอกหรือโกงได้โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ใช้แอปในการ ซื้อของนะซื้อของผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะตามพวกช่องทางการซื้อช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะคะ จากการสำรวจเนี่ยก็มีผู้สูงอายุที่เขาตอบว่าเขานิยมซื้อของผ่านทางออนไลน์เนี่ยถึง 33% นะคะ แล้วก็มีอีกบางส่วนนะคะที่นิยมสั่งอาหารออนไลน์นะจากทางพวกไรเดอร์ต่างๆนะอันนี้ก็เป็นที่นิยมกันในทุกกลุ่มเลยนะคะผู้สูงอายุส่วนนี้เป็นมาประมาณ 14-15% ที่มีความสามารถในการที่จะสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้ด้วยนะคะนี่ก็จะทันสมัยมากเหมือนกัน แปลว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วง ไม่ต้องมองไกลถึง100ปีนะเพราะเราคงอยู่กันไม่ถึงนะคะแต่ถ้าเรามองไปแค่อีก10ปี20ปีข้างหน้านะว่า แน่นอนจำนวนประชากรที่เป็นผู้สูงวัยเพิ่มมากขึ้นในขณะที่วิวัฒนาการในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆมันก็พัฒนาเพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะสมัยนี้เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่ามีพวก AI เข้ามาเยอะนะ AI เนี่ยก็เป็นตัวช่วยที่สามารถทำได้สารพัดเลยแทนมนุษย์แล้วนะคะและอาจจะมาแย่งอาชีพของคนในวัยทำงานได้หลายๆอาชีพด้วยนะในขณะที่ AI พัฒนาไปก้าวไกลมากเลยแต่ผู้สูงวัยผู้สูงอายุเรา ที่อยู่ในบ้านเราเองเนี่ยถ้าไม่พัฒนาตัวเองให้รู้ทันพวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้มีช่องว่างกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆนะคะเรานึกถึงผู้สูงอายุที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะในพื้นที่ห่างไกลที่อาจจะต้อง อยู่บ้านกันตามลำพังนะลูกหลานก็เข้ามาทำงานในเมืองนะซึ่งไม่มีใครดูแลเพราะฉะนั้น การที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆนั่นเป็นไปได้ยากมากไม่ต้องกระทั่งเทคโนโลยีเลยค่ะการเข้าถึง ระบบสาธารณูปโภคต่างๆของรัฐนี่ก็เข้าถึงได้ยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลยังไม่สามารถที่จะ เข้าไปช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลอยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยหรือว่าในอนาคตเนี่ยยิ่งพอมีประชากรสูงอายุเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเกิดความลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมากเลยนะ แล้วก็จะดูแลกันไม่ทั่วถึงเลยแล้วถามว่าเราจะแก้ปัญหายังไงจะให้รัฐบาล ไปติด Wi-Fi ให้ครอบคลุม ทุกพื้นที่ของประเทศเลยหรือจะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปสอนผู้สูงวัยในการที่จะใช้แอปพลิเคชันต่างๆหรือซื้อโทรศัพท์มือถือแจกก็ว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ คิดได้นะแต่ทำได้ไหมไม่รู้แล้วการทำแล้ว มันจะสำเร็จผลหรือเปล่ามันจะช่วยแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่านะอันนี้เป็นเรื่องที่ น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะจริงๆในที่เราคุยกันว่าอย่างประเทศญี่ปุ่นนะเป็นประเทศที่ณตอนนี้มีประชากรสูงอายุมากชื่อกับว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ น่าจะเป็นต้นแบบที่ดีในการที่เราจะได้ไปศึกษา ว่าเขาบริหารจัดการสังคมผู้สูงวัยได้ยังไงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศญี่ปุ่นจะไม่มีปัญหาในเรื่องของผู้สูงวัยเลยนะก็เคยมาเล่าให้ฟังแล้วนะใน ปัญหาสังคมของทางญี่ปุ่นเองคนญี่ปุ่นเองที่มีปัญหาเรื่องผู้สูงวัยที่ไม่มีคนดูแลเนาะแล้วก็ที่เขามีสร้างหนังขึ้นมาเรื่องนึงที่สะท้อนในเรื่องของการที่ผู้สูงวัยต้องอยู่ตามลำพังแล้วก็จะต้องหาทางช่วยเหลือตัวเองทำยังไงที่จะอยู่รอดได้โดยที่ไม่มีลูกหลานดูแลอันนี้ก็เป็นปัญหาของสังคมญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ว่าอย่าลืมว่าสังคมญี่ปุ่นเขาก็พัฒนามากกว่าเรานะเขาก็มีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยเหลือแต่ขณะที่ประเทศไทยเราเองก็ยัง ยัง จำเป็นที่จะต้องหาแนวทางนะคะในการที่จะมาช่วยดูแลผู้สูงอายุของไทยบ้านเราก็ ที่อยู่ต่างจังหวัดก็เยอะมากๆเลยเหมือนกันนะคะจริงๆที่ผู้สูงอายุที่อยู่ในเมืองก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะเพราะว่าสามารถที่จะปรับตัวได้ดีนะ มี เข้าถึงระบบเทคโนโลยีได้ง่ายกว่านะแต่ว่าผู้สูงอายุที่อยู่ในสังคมในชนบทเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงมากๆเท่าที่เห็นในช่วงนี้นะคะถ้าพูดถึงการดูแลผู้สูงวัยในชนบทเนี่ย ที่ทำได้ดีมากๆเลยก็คือกลุ่มพวกอสม.ต่างๆนะที่เป็นเหมือนอาสาสมัครที่จะเข้าไปดูแลผู้สูงอายุนะแม้กระทั่งวัดต่างๆนะวัดตามชนบทก็เป็นที่พึ่งให้กับ ประชาชนได้มากๆเลยนะเข้าไปดูแลในเรื่องของการเจ็บป่วยไปเยียวยาในเรื่องของ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุในต่างจังหวัดนะ ก็อันนี้ก็คงจะต้อง ฝากไว้กับทางรัฐบาลนะไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะกระทรวงสาธารณสุขเองกรมกิจการผู้สูงอายุต่างๆคิดว่าคงจะต้องเป็นการบ้านอย่างหนักมากเลยนะที่ต้องมานั่งดูว่าแล้วในอนาคตอันใกล้นี้นะไม่ไกลนี้เลยเนี่ยนะคะผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างไรนะคะ ในส่วนของภาคเอกชนนะคะที่ก็เห็นว่าเขาเริ่มที่จะมีการรณรงค์แล้วก็ดำเนินการจริงๆแล้วก็คือการจ้างงานผู้สูงอายุนะที่เข้ากลับไปทำงานใหม่จริงๆมีหลายองค์กรมากที่ต้องชื่นชมนะอย่าง ของปตท.อย่างของห้างสรรพสินค้าบางห้างนี่ก็ มี ให้ผู้สูงอายุกลับเข้าไปทำงานใหม่ซึ่งอันเนี้ยดีมากๆเลยเพราะว่าผู้สูงอายุในปัจจุบันเนี้ยจำนวนมากก็ยังมีความแข็งแรงนะมีความสามารถในการทำงานด้วยค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ผู้สูงอายุซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวเราเลยนะคะเป็นเรื่องที่เราจะต้องพบเจอกันแน่ๆในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะคะเราในฐานะที่เราเป็นผู้สูงวัยเราก็เตรียมความพร้อมของเราด้วยนะคะในการที่จะทำยังไงที่จะมี ชีวิตอยู่ได้อย่างมีคุณภาพนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดแล้วนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะสวัสดีค่ะ